ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງປ້ອງປາຍເບິດສູ່ຄູ່ສູ່ຄົນເນາະ. ມື້ນີ້ເຮົາກໍຊິມາເບິ່ງອັນຄົນຕຶກປາພີ່ນ້ອງ. ເບິ່ງພໍ່ເຖົ້າຕຶກປາ. ພໍ່ເຖົ້າໃນເຮືອນນີ້ແຫຼະ. ໂອ້ຍ ປາຍັງແລ່ນອອກໄປແລ້ວພຸ້ນ. ພຸ້ນນະພີ່ນ້ອງ ເປັນລຳວູດໆອອກໄປພຸ້ນ. ເບິ່ງເພິ່ນ ເບິ່ງພໍ່ເຖົ້າຕຶກປາກ່ອນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ໄດ້ຈັກໂຕແລ້ວບ່າວວີ?
ໄດ້ປະມານສອງຕົວ.
ທັກທາຍພີ່ ທັກທາຍນ້ອງແດ່.
ສຳບາຍດີພີ່ນ້ອງ.
ໃນໃສປານະ?
ສອງໂຕ ສາມໂຕ
ຢູ່ລຸ່ມນະ.
ນີ້ນະ.
ໄປລອງໄປເບິ່ງປາກ່ອນພີ່ນ້ອງ. ໃຊ່ເລີຍ
ໂຕປານວນຈັນສອງ
ເດ້ພີ່ນ້ອງ ໃນກະຄຸກະທັງນະ. ປາຫຍັງ? ປານວນຈັນບໍ?
ສອງຕົວ.
ປານວນຈັນສອງຕົວພີ່ນ້ອງ.
ໂອ້ ມັນປາມັນຢູ່
ເບິ່ງພໍ່ເຖົ້າຫ້າວກ່ອນ.
ບໍ່ຖືກ.
ໂອ້ ຖືກແລ້ວຕົວໜຶ່ງນະ.
ບໍ່ຖືກ.
ໂອ້ ສອງໂຕເລີຍ. ໂອ້ ປາຫຍັງວະ?
ເອົາໄປ ນວນຈັນ.
ໄປ ປາຈີນ ປາຈີນ ປາຈີນພີ່ນ້ອງ ບໍ່ແມ່ນປາຫວຽດນາມດອກ.
ປາຈີນ
ປາຈີນພີ່ນ້ອງເອີຍ ໝານຂະໜາດເວີຍ. ໄປ ໄປ ໝານເພິ່ນວ່າ ຖືກປາຈີນໃຫຍ່ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ບົດໃຫຍ່ສ່ຳນີ້ບໍ່ປາຈີນນະ? ບໍ່ ບ່າວວີ ປາຈີນນະບົດໃຫຍ່ສ່ຳນີ້ບໍ່? ຄືນ້ອຍແທ້ນະ.
ປົດເອົາ
ປົດເອົາ.
ນີ້ຊິວ່ານີ້ມັນ
ຫົວມັນຊິ ກະທັງມັນຊິໂຫຍລົງນະ ຈະຕັ້ງບໍ່ໄດ້ນີ້.
ມັນມາແລ່ນຢູ່ນີ້.
ປາຈີນພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຍິງໂຊດູບ່າວວີ. ພີ່ນ້ອງເອີຍ
ແມ່ໃຄຢູ່ບໍ່ເລຍ.
ອັນນັ້ນປາຫຍັງ? ປາປາກບໍ? ປາປາກເປັນຫຼືປາຕະພຽນພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ປາກເປັນມາກ ຂະໜາດຢູ່ໃນຄຸກຍັງເວົ້າ.
ປາປາກເປັນຫຼືວ່າປາຕະພຽນເນາະ. ພຸ້ນນະ ແລ່ນອອກໄປແລ້ວພຸ້ນ ເປັນເລົ່າວູດໆອອກໄປພີ່ນ້ອງເອີຍ.
ຕຶກປາໂລມາເດ້ເນາະ.
ມາ ແລ່ນມາ ມາເຂົ້າປ່ານີ້.
ເຮັດ ເຮັດ ໄລ່ອອກໄປກ່ອນ ໄລ່ອອກໄປກ່ອນຈັ່ງຫວ່ານ.
ຫວ່ານແລ້ວນະ. ໂອ້ຍ
ຖືເອົາແມ່ກະຄຸນະ.
ເຂົ້າມາປ່າເບິດ.
ເອົາ ເອົາ ເຫັນແລ້ວພີ່ນ້ອງ ລຽບ <laughs> ໂອ້ຍ ຜູ້ ປາໂທ້ ພຸ້ນນະ ເຕັ້ນໄປດົງໆ ພີ່ນ້ອງເອີຍ. ຫວ່ານແຫກໍບໍ່ເພິ່ງ <laughs> ຫວ່ານແຫບໍ່ແຕກພີ່ນ້ອງເອີຍ. ປຸ້ມຫຼືປ້ວຍກັນໄປ ມານອງມາແນງມັບ ມາລອງປອງແປງຢູ່.
ว่านแหก็บ่แตก โอ้โกย
เฮ็ดได้นอ
แล้ว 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 นั่นบ่ได้ปลาดอก เอา ตั้งถ่ายเลยพี่น้องเอ้ย เอา เอา ปลากระดิ่นพอปลาเนาะ ไล่ไปก็บ่เท่า เอา เลิกว่าซั่น <laughs> ตั้งท่าแล้วพี่น้องเอ้ย สิว่านอีกแล้ว
อย่าบอกเลย
เฮ็ดบาดนี้ เอ้า เอ้ย แตกคักพี่น้องบาดนี้ แตกคักขนาดพี่น้องเอ้ย
โอ้ ถืกตัวใหญ่เด้นี่ ถืกตัวใหญ่
เออ ตัวใหญ่พี่น้องเอ้ย ตัวใหญ่ว่าซั่น แน่ ไปแล้วตัวน้อย <laughs> ตัวน้อยออกไปแล้ว
ไปแล้วตัวใหญ่นะ
เอะไร
แน่ ตัวน้อย
ไปไวแท้นะ โอ้ ปลาจีนพี่น้อง ปลาจีน พุ้นนะ นี่พี่น้อง ปลาจีนกับปลานวลจันทร์ มาปลดปลาให้นะบ่าววี บ่าววี เอามาปลดปลาพี่ ปลาจีนพี่น้องเอ้ย ปลาจีนกับปลาปาก เดี๋ยวปลดก่อน ปลดก่อน ปลาเอาน้ำปลาพี่น้องเอ้ย เพิ่นว่า ปลดก่อนพี่น้อง เอ้า มันถืกได้นี่ พี่ โอ้ย ถืกอยู่ทางพี่ นี่พี่น้อง
ตีไก่อยู่นะครับ
นี่
หอยม่วงบ่
ปลาจีนพี่น้องเอ้ย ตัวบักใหญ่เติบ ตัวบักใหญ่หนึ่งพี่น้องเอ้ย เอา ตั้งไทยเลยพี่น้อง
โอ้
โอ้ย พี่สั่งอันนั้นนะ
วัดงมเอา
<laughs>
โอ้ย
เสียดายว่าซั่น พูดนะ ออกมาแล้ว ฮึ ฮึ งุ่มมาบ่นะ
ตัวน้อยบ่เอาละ ตัวใหญ่
ดึกขึ้นมาพี่ช้างอันน่ะ ตัวน้อยๆ นะ
ว้าว ตัวใหญ่ๆ
โอ้ย เฮ็ดได้ปะ
เอาอีกแล้วพี่น้อง เอาอีกแล้ว สิว่านอีกแล้ว <laughs> จอบไปเลยพี่น้อง กำลังก้าวไปตอนนี้ ก้าวหนึ่ง <laughs> โอ้ย ไปแล้วพุ่นน่ะ เป็นเหล้าบูดๆ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย เอ้า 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 จังได จังไดพี่น้อง จังได เอ้า เอ้า เอา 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 ตั้งถ่ายแล้ว เอ้า นี่ มาลุ้นกันพี่น้องเอ้ย บาดนี่ สิถืกจักโตพี่น้อง สิถืกหรือบ่ถืก มาลุ้นกัน มาลุ้นกันบัดนี้สิถึกหรือบ่ถึกเนาะ
ตัวน้อย
ซอยม้อยว่าซั่น
โอ้ย ลูกแหอะนะ
ซอยม้อยพี่น้องเอ้ย
ปลาก็บ่เห็นบ่หั่น
เออ
ว่านใส่หัวมันหั่น
พุ่นน่ะ พ่อใหญ่มาแล้วพี่น้อง เจ้าของหนอง
ก็จะมาเล่นมาใส่
เจ้าของหนองมาแล้ว
ว่านใส่หัวมาหั่น
มันอยู่พุ้นเพิ่นว่า
ว่านละโตสองโต
อยู่กลางหนองพุ้นพี่น้องเพิ่นว่า
บ่จักหันปลาแล่นบ่
<laughs> ว่านนี่ตื้นๆ นี่บ่
วีวีอยู่นั่นปลาน่ะ วีวีอยู่นั่น
เอาอีกแล้วพี่น้อง จังหวะนี่ จังใด จังหวะนี่พี่น้อง จังใด จังใด เอ้า อาโกย นี่
บ่จักหันปลาแล่น
ใส่เสือกได้พี่น้องเอ้ย ใส่เสือกผูกอันเผาจอมแหไว้พี่น้อง บ่อยากลงงมหั้นนะ ตึกแบบห้าวเอา สิถืกหรือบ่ถืกพี่น้อง ไปเบิ่งนำกัน น่านเต้นออกแล้วตัวหนึ่ง
โอ้ย
ถืกอยู่บ่
บ่
เรียบร้อยพี่น้องเอ้ย ตัวหนึ่งพี่น้อง
นี่ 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 นี่
น่าน ไปปลดเอาพี่น้องบาดนี้ โก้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  ตกตะพัง
ปลาแล่น
ไอ้ไส
หั่นมันแล่นงูวี
เออ แล้วจะว่า
ไอ้ไส เอ้ย พี่น้อง ตัวบักใหญ่เลยพี่น้องเอ้ย นี่ใส่กระถางไว้พี่น้อง หลายโตเติบแล้วพี่น้องเอ้ย
มีจักโตเลยเนี่ย
โอ้ ตัวนั้นให้ใหญ่
สองสามโต
เบิ่งหันทง
นี่
พกกินเลยบ่จัก เพราะน้องจันบ่ได้พ่อโต
ได้สองโต พระอาจารย์สองโตพอ สองหรือสามเลยพี่น้องเอ้ย มาลุ้นต่อพี่น้อง
นี่ นี่มันมาเลยเห็นบ่นี่ มาเลย
มาแล้วน้องกู
โอ้ มันไปตึกพังนั่น เอา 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 เพิ่นสิโดไปใส่ได้พี่น้องเอ้ย
โอ้ อันน่ะ
สิถึงบ่หรือจังใดพี่น้อง โอ้ย แหก็บ่แตกเนาะ <laughs> ผ่านแหก็บ่แตกพี่น้องเอ้ย จังใดจังว่านี่ ถืกบ่หรือแนวใดพี่น้อง เฮ้อ พี่น้องเอ้ย เสียงว่าฮือโลด แหก็ไหม้บ่จัก มีแต่ว่าปลาตลอดเนาะพี่น้อง <laughs> จังได
โอ้ย ไปทับ
มีจักโตแหกอไม้พี่น้องเอ้ย
นี่
เอา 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 จังไดพี่น้อง
ตัวใหญ่ส่ำนี้ได้นี่นะ
จังไดจังว่านี่
ใหญ่โลด
ป้าอันมาเบิ่ง
สบายดี
พ่อเฒ่าตึกแห
พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่เขียวเสวยมาเบิ่งอัน หลาน
แม่ใหญ่เขียวเสวยบ่
โดย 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 แม่ใหญ่เขียวเสวยได้นี่นะ
โดย
มาเบิ่งหลานชายตึกปลา
แม่ใหญ่อาเต้พี่น้องเอ้ย แม่ใหญ่อาเต้ แม่ใหญ่เขียวเสวย
เออ แม่ใหญ่เขียวเสวย
มาเบิ่งอันพ่อเฒ่าตึกปลา เป็นจังได
เบิ่งเป็นได้อยู่บ่
เป็นจังไดพ่อเฒ่า โอ้ สองโตพี่น้อง มานอยู่ มานอยู่
มานอยู่
ปลายังไง ปลานวลจันทร์ ปลานวลจันทร์หรือปลาจีน ปลาจีน
นวลจันทร์นี่สิเป็นใหญ่ปานนี้
ตัวนี้ปลานวลจันทร์ได้ปลาเอ้ย
เอ้า ปลานวลจันทร์ก็คือใหญ่เนาะ บ่แม่นใหญ่เจ้าปล่อยอยู่
ใหญ่ไวขนาดได้ปลานวลจันทร์นี่ นี่
ปลานวลจันทร์ก็คือใหญ่
ใหญ่ไวขนาดพี่น้องเอ้ย
บ่ บ่มี มีแต่ห้อง
ในหลายโตเติบพี่น้องเอ้ย โอ้ย อยากมืดหน่อยจักหน่อยเด้อพี่น้อง เห็นหรือบ่เห็นเนาะ
บ่เอาโลด
ขอโทษขออภัยนำหลายพี่น้องเอ้ย
ค่ำมืดพี่น้องเอ้ย
จนค่ำจนมืดพี่น้องเอ้ย ตึกแหก็ได้
เขาก็มาตะ
ตึกปลา โดยมันแต่ปั่นเขา
เอ้ย ก็ค่ำ
อันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อพี่น้อง คันมักคันฮักคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามพี่น้อง เพื่อเป็นกำลังใจให้เฮาเนาะ ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย พ้อกันใหม่โอกาสหน้าพี่น้อง
สบายดีอ่ะโอกาสหน้าพบกันใหม่เด้อพี่น้องเอ้ย
สบายดี